สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะพามาดูเล้าไก่นะครับ วันนี้จะมาพูดคุยกันเรื่องการกำจัด ไรนะครับ ไรในเล้าไก่นะครับ ซึ่งเป็นปัญหานะครับสำหรับ ผู้ที่เลี้ยงไก่ชนนะครับ ทุกท่านนะครับก็คือว่า เห็นโพสต์กันนะครับ ถามกันในเว็บไซต์นะครับ หรือว่าในเฟซนะครับ ถามว่า ไก่นะครับทำยังไงดีมันเป็นไรนะครับ บางก็บอกว่า ใช้ยาคืนนะครับ หรือว่ายาสูบนะครับ บางก็บอกว่ายาตัวนั้นตัวนี้นะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ เราไม่ต้องมางมหายาที่มันใช้แล้วมันได้ผลนะครับ ผมก็ลองมานะครับ เป็น10 ปีนะครับ ทีนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับนะครับว่าตั้งแต่ที่ผมใช้ยามาครับ ยังไม่มีตัวไหนดีเท่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นยาเซฟวินนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมว่าแขวนที่เล้าไก่นะครับนี่ครับ เซฟวิน85นะครับ ตัวนี้ผมไปได้มาจาก ร้านขายไอ้ประเภท ไม่ใช่ร้านยาไก่นะครับ ประเภทร้านที่เขาทำเกี่ยวกับ การเกษตรนะครับ เห็นเขาบอกว่าเอาไว้พ่นพวกเพลี้ยนะครับต่างๆนะครับ นี่ครับ เพลี้ยข้าวเพลี้ยกระโดดเพลี้ยอะไรไม่รู้ครับหลายอย่างนะครับ ผมก็เลยเอามาลองพ่นดูนะครับ ตามที่เขาได้ลองกันนะครับ เขาบอกว่าถ้าเป็นยาแถบเหลืองนะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะไม่เป็นอันตรายกับสัตว์นะครับ ประเภทไก่นะครับ เขาว่าอย่างนี้นะครับ ก็เลยเอามาลองดูนะครับ เขาบอกว่ามันไม่ค่อยอันตรายนะครับ นี่ครับ เขาบอกว่ายาแถบเหลืองนะครับ ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะครับเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ นี่ครับ การผสมแล้วก็ใส่ถุงมือครับ ใส่แว่นตานะครับ เขาก็บอกอย่างนี้ครับ การใช้นะครับ นี่ครับ ห้ามสูดดมนะครับ อะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ถามว่าโดยรวมก็ไม่ถือว่าอันตรายมากนักนะครับสำหรับยาเซวินนะครับ ตัวนี้นะครับ หลังจากที่ผมได้ มาดูเล้านะครับ ที่ว่าผมได้ราด ยาเซวินตัวนี้นะครับ เป็นเล้าที่ว่าไรเยอะที่สุดนะครับ ปกติยาชนิดอื่นเอาไม่อยู่นะครับ วันนี้ผมก็มาตรวจสอบนะครับ แถวแถวตรงนี้นะครับ เมื่อก่อนใช้ยาอย่างอื่นนะครับ มันยังมีอยู่นะครับนี่ครับ ไตนะครับ แต่หลังจากผมใช้ยาตัวนี้นะครับ เซวินนะครับ มันไม่มีให้เห็นเลยนะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ มันไม่ไต่เลยนะครับ นี่ครับ เมื่อก่อนโอ้โหใช้ยาตัวอื่นมานะครับ เป็น 7-8 ปีเป็น10 ปีลองมาทุกแบบนะครับ มันเอาไม่อยู่นะครับ ลาดแป๊บเดียวก็มาอีกแล้วนะครับลาดแป๊บเดียวก็มาอีกแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ หลังจากมาลองตัวเซฟวินนะครับ มันไม่มีให้เห็นนะครับ แม้แต่ตัวเดียวเลยนะครับนี่ครับมาไล่ซูมดูนะครับ ผมมาไล่จับนะครับ ปกติเข้าเล้านะครับ เราไปนั่งในเล้านะครับ มันมี ไรเยอะๆนะครับ นี่ครับ ปกติมันต้องติดแข้งติดขานะครับ เล้านี่เป็นเล้าที่ว่าเมื่อก่อนนะครับ เอารังไข่ไว้นะครับ มันจะเป็นเล้าที่ว่าไรเยอะที่สุดนะครับ ทีนี้นะครับ ผมก็มานั่งเล่นนะครับ อยู่ในเล้านะครับ เพื่อทดสอบนะครับ ว่ามันมีไรหรือเปล่านะครับ มือจับนะครับ เมื่อก่อนนะครับเอามือจับแบบนี้นะครับไรนี่ไต่มาบนมือเลยนะครับ นี่ครับ วางไว้นะครับ แบบนี้นะครับ เมื่อก่อนนะครับ วางไม่ได้เลยนะครับเล้านี้นะครับ มันจะไต่บนมือนะครับ แล้วก็เอา ยานะครับ โอ้โหไม่รู้จะเอายาอะไรนะครับ เขาบอกว่ายาตัวไหนดีนะครับ ไปซื้อมาลองซื้อมาใส่นะครับ สรุปนะครับ ผม คิดว่ามันไม่ได้ผลนะครับ มันตายแป๊บเดียวนะครับ แต่ว่ามันก็ยังหลงเหลืออยู่นะครับ ทีนี้นะครับ เรานี้นะครับ ถามว่าทำไมถึงไรเยอะเมื่อก่อนผมเอารังไข่ไว้ตรงไม้ตรงนี้นะครับ ทีนี้ผมก็เลยเอาไก่เล็กนะครับ เข้ามาไว้นะครับ นี่ครับ กับไก่ตัวผู้นะครับ ให้มันอยู่ด้วยกันนะครับไรมันก็เลยเยอะนะครับ ทีนี้นะครับ มาทดสอบให้ดูนะครับ ในการวางไว้ มันไม่มีไรให้เห็นนะครับนะครับ มันไม่ยอมไต่นะครับ มันไม่มีให้เห็นนะครับ ก็คือมันหมดโดยถาวรนะครับสำหรับเรานี่นะครับนี่ครับซูมชัดๆนะครับนี่ครับ ไม่มีนะครับ ผมวางนะครับ ไม่มีนะครับ อันนี้ครับ เมื่อก่อนมีนะครับ ครับ อันนี้เป็นการสำรวจนะครับ เล้านะครับ ที่ผมบอกไปแล้วนะครับ ว่าไรเยอะมากนะครับ เอาง่ายๆนะครับ ตอนก่อนที่ผมจะราดในตัวยาเซฟวินนะครับ กระปุกน้ำนะครับ ไรจะไต่เต็มนะครับ ตอนนี้มันไม่มีให้เห็นนะครับ ตอนนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงรัง ที่ผมเอา รังไข่มามัดไว้นะครับ เมื่อก่อนไต่เต็ม ตอนนี้มันก็หายนะครับ หายโดยถาวรนะครับ ตัวนี้ ก็ถือว่าเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ สำหรับการใช้ยาเซฟวินราดพื้นนะครับ แล้วก็ราด ฝาผนังเล้าไก่นะครับ แล้วก็พ่นนะครับ เมื่อก่อนนี่รำคาญมากนะครับ ยังไงก็ไม่หายนะครับ ซื้อยามานี่หมดไป ถามว่าในรอบ 6-7 ปีถึง10 ปีที่เลี้ยงไก่มานะหมดกับไรไปเยอะนะครับ เดี๋ยวก็พ่นเดี๋ยวก็พ่นเดี๋ยวก็พ่นนะครับไปซื้อตามร้านขายยาสัตว์นะครับ เขาก็ทำซองเล็กๆมานะครับ เป็นยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้นะครับ ตอนนี้ผมมาคิดไปคิดมาสงสัยเขา คงเป็นตัวยาที่เจือจางแล้วนะครับ มันไม่ค่อยได้ผลนะครับนี่ครับ ผมเลยไปถามคนเฒ่าคนแก่นะครับ บอกว่าใช้เซฟวินเลยนะครับ พอคนโบราณเขาใช้อยู่นะครับ เขาใช้พ่นพวกหอมพวกข้าวนะครับ พวกเพลี้ยนะครับ เขาใช้เซฟวินนะครับ เป็นยาฆ่าแมลงนะครับ ทีนี้ลองเลยนะครับ ไม่มีนะครับ ตอนนี้นะครับ นะครับสำรวจแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ด้านล่างเมื่อก่อนนะครับ ไรนะครับ เต็มนะครับ ตอนนี้มันไม่มีนะครับ ไม่มีให้เห็นนะครับ ไม่มีให้เห็นนะซูมชัดๆนะครับ มันไม่มีนะครับ นะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ เล้าอีกเล้าหนึ่งนะครับ นี่ครับ พามาดูอีกเล้าหนึ่งนะครับ ซึ่งได้ทำการราดตัวยานะครับ เซวินนะครับ ครับ ตามตัวอย่างยาที่ผมให้ดูนะครับ ราดไปในเล้าไก่นะครับ แล้วก็พ่นฝาผนังนะครับ นะครับ เมื่อก่อนนะครับ ด้านล่างนะครับเอามือวางนี่ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ไรก็จะติดตามมือนะครับ ทีนี้จะมาให้ดูนะครับ ตรงไข่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ครับ เมื่อก่อนนะครับ ไรนะครับ เต็มเลยนะครับ ทีนี้จะมาให้ดูโดยไม่ได้จัดฉากนะครับนี่ครับ นี่ครับซูมชัดๆนะครับ นี่ครับ ไรมันไม่มีให้เห็นแม้แต่ตัวเดียวนะครับ นี่ครับ หายไปแบบ ถาวรนะครับ หายสนิทนะครับ สำหรับเกษตรกรนะครับ หรือว่าผู้เลี้ยงไก่นะครับ แต่ใช้วิธีนี้นะก็ไม่ห่วงนะครับ ก็สามารถไปดูได้นะครับ แถวแถวร้านนะครับ ที่เขาขายประเภท ยาเกี่ยวกับการเกษตรนะครับ ก็ลองไปหาดูนะครับสำหรับตัว เซวินนะครับ ครับ ตัวนี้ผมก็ได้ แถวแถวร้านขายยาเพื่อการเกษตรครับ แถวป่าซางนะครับลำพูนนะครับ เขาแนะนำนะครับ นะครับ ก็ดีจริงๆนะครับสำหรับยาฆ่าไรนะครับ นี่ครับ มันไม่มีนะครับ นะครับ ปกตินะครับ แม่นี้นะครับ เวลามันฟักไข่นะครับโอ้โหไรเต็มนะครับ โดนไปรอบเดียวนะครับ นิ่งสนิทนะครับ ไรนะครับวันนั้นเห็นนะครับ ไรตายในขอบนะครับ ขอบประตูเต็มเลยนะครับ นะครับ ไม่มีนะครับ นะครับ เสียอย่างเดียวแม่นี้มัน ฟักไม่ค่อยดีนะครับแม่นี้ ปักก๋อยนะครับ ฟักไข่ก็ฟักมั่งไม่ฟักมั่งครับ นะครับ เดี๋ยวก็ออกไป เดี๋ยวก็ออกไปนะครับนะครับ นี่ครับ ไป ฟักไข่ได้เลยนะครับ มาสำรวจนะครับ ลาวมือวางนะครับ แบบนี้นะครับเมื่อก่อนนะครับ ตรงเล้าไก่นะครับ ไรมันจะขึ้นนะครับ ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ ไรไม่ไต่ลิ้นไม่ไต่ไรไม่ตอมนะครับ เกลี้ยงครับ ซูมชัดๆนะครับว่ามันละไต่มาหรือยังนะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีให้เห็นนะครับแม้แต่ตัวเดียวนะครับ นะครับอย่าเพิ่งโผล่มานะครับ เดี๋ยวเสียหมดนะครับเสียหน้าหมดนะครับ <laughs> นี่ครับ ไม่มีนะครับ โอเคนะครับวันนี้นะครับ มาแนะนำวิธีกำจัดไรในเล้าไก่นะครับด้วยยาเซฟวินนะครับก็แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีสิ่งดีๆมาแบ่งปันตลอดนะครับสวัสดีครับ